สวยของแท้ BMW X หก xDrive สี่สิบ i M Sport ปีใหม่ไมล์น้อยราคาโดนใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection พบกับ อา รีวิวนะคะ ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ คุณผู้ชมใครรอรุ่นนี้อยู่บ้างคะ นานๆเข้ามาทีแล้วไม่ได้มีบ่อยๆนะ คลิปที่แล้วเพิ่งรีวิว BMW เอส ยู วี นะคะ เอ็กซ์ ห้า นะคะ มีให้เลือกเกือบสิบคัน แต่รุ่นนี้ค่ะ BMW X หก ค่ะ มีให้เลือกเพียงคันเดียวเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ในสต็อกนะคะ มีคันนี้ให้เลือกนะคะ คันเดียวเลย ไม่มีคู่แข่งไม่มีตัวเทียบอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ แต่บอกเลยเป็นรถสวยปีใหม่และไมล์น้อยที่คุณถูกใจแน่นอนราคาดีด้วยนะ มาพร้อมแคมเปญพิเศษลดเยอะลดจัดเต็มแน่นอนค่ะ สำหรับนี่นะคะคือรถ BMW X หก xDrive นะคะ สี่สิบ i M Sport ค่ะ รหัส จี ศูนย์ หก ค่ะ คันนี้นะคะ แล้วก็ดูสิคะ คุณจะได้เป็นเจ้าของพร้อมกับโลโก้ BMW M ห้าสิบ ปีด้วยนะ สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไมล์น้อยวิ่งมาแค่ สามหมื่น โลเท่านั้นเองค่ะ บี เอส ไอ นะคะ ห้า ปีหรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โล warranty ไม่จำกัดระยะทางคันนี้สิ้นสุดอีกทีเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ โอ้โห อีกนานเลยนะคะ ซื้อไปก็อุ่นใจได้เลยค่ะ สำหรับ เอ็กซ์ หก คันนี้นะคะ ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าล้านห้า เลยนะคะ โห ราคาแบบไม่ธรรมดาเลยนะ แต่คันนี้คุณผู้ชมหายไปล้านกว่าบาทค่ะ ที่ยูโรป้านะคะ คันนี้เหลือเพียง สี่ล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชม ราคา สี่ ล้าน ราคาดีแล้วนะ ยูโรป้าลดให้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ จัดเต็มไปเลยนะคะ เหลือเพียง สามล้านเก้าแสน บาทค่ะ ไม่ถึง สี่ ล้านบาทแล้วค่ะคุณผู้ชม ได้เป็นเจ้าของ เอ็กซ์ หก คันนี้เลยนะ บอกเลยว่าต้องรีบตัดสินใจรีบจองนะ เพราะรถมีคันเดียว พอลูกค้าท่านไหนนะคะ ไวมาก จองไปก่อน อีกท่านหนึ่งมาสอบถามนะ ไม่ทันนะคะ เสียดายแย่เลยนะ เพราะฉะนั้นต้องไวนะคะ สนใจก็ทักไลน์มาก่อนได้เลย และสำหรับลูกค้าเครดิตดีค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ BMW Leasing รับฟรีเลย ประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปีค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่า BMW X หก นะคะ มีอะไรน่าสนใจมารับชมรีวิวกันค่ะ BMW X หก xDrive สี่สิบ i M Sport คันนี้รหัสตัวถัง G ศูนย์หก นะคะ มาพร้อมกับภายนอกสีขาว Mineral White ด้านในเบาะสีน้ำตาลเข้มค่ะ โดดเด่นด้วยไฟหน้านะคะ เป็นแบบ laser light ค่ะ และกระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นแบบ Active Air Stream ที่มาพร้อมกับกล้อง Surround View สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณกระจังหน้าของเขานะคะ ยังเป็นกระจังหน้าเรืองแสง Iconic Glow อีกด้วย โดดเด่นมากๆเลยสำหรับชุดตกแต่งนะคะ คันนี้จะเป็นแบบ M Sport รอบคันเลยค่ะ BMW X หก คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียง สามพัน ซีซี สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ สามารถทำพละกำลังสูงสุด สามร้อยสี่สิบ แรงม้า และเป็นระบบขับเคลื่อน xDrive ทั้ง สี่ ล้อค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ Steptronic ช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบ Adaptive ค่ะ ถัดมานะคะด้านข้างเนี่ยคันนี้จะได้เป็นล้ออัลลอย M ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วลาย Double Spoke ค่ะ และมาพร้อมกับชุดแต่งคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินทั้ง สี่ ล้อเลย และคันนี้พิเศษมากนะคะ โลโก้ BMW จะเป็นโลโก้ M ครบรอบ ห้าสิบ ปีด้วย โดดเด่นมากเลยค่ะ ขอบประตูขอบหน้าต่างสีดำเงา Black High Gloss ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็กล้องทั้งสองข้างเลย ในส่วนของประตูค่ะ รองรับระบบ Comfort Access และเป็นประตู Soft Close ด้วยค่ะ และจุดเด่นของรถ BMW X หก อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นรถ เอส เอ ซี ค่ะ รถดีไซน์แบบคูเป้นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมที่ชอบรถที่มีความลุยๆหน่อย แต่ก็มีดีไซน์สปอร์ตแตกต่างจากรุ่นอื่นๆเนี่ย ขอแนะนำเลย จะเห็นได้เลยตั้งแต่ดีไซน์ด้านข้างของตัวรถที่มีความโค้งมน ลาดยาวมาจนถึงส่วนท้ายของตัวรถเลย และดูสิคะ ท้ายรถสปอร์ตสวยมากเลยนะคะ ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบสามมิติด้วย และคันนี้มีสปอยเลอร์แต่งมาให้เพิ่มไม่ต้องแต่งแล้วนะคะ แล้วก็โดดเด่นด้วยโลโก้ BMW แบบนี้เลยนะคะ ที่เป็นโลโก้ครบรอบ ห้าสิบ ปี M นะคะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมชุดแต่ง M Sport รอบคันแล้ว อำนวยความสะดวกด้วย มีกล้องนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ ด้านล่างท่อคู่สีเงินซ้ายขวานะคะ เพิ่มความสปอร์ตอีก แล้วส่วนท้ายค่ะ คันนี้ฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะคะ รองรับ Contactless Tailgate ค่ะ สามารถที่จะเปิดท้ายได้อย่างสะดวกเลยนี่ ฝาท้ายของเขานะคะ ก็เปิดออกมาแล้วนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างเลยนะ ลึกเข้าไปเลย นี่มีม่านบังสัมภาระมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะห้องผู้โดยสารเพิ่มขนาดพื้นที่ให้ลึกเข้าไปอีก หากเดินทางท่องเที่ยววางกระเป๋าเดินทางหลายๆใบก็สามารถวางได้เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เมื่อเปิดด้านท้ายออกมาเนี่ยจะมียางอะไหล่มาให้อีกด้วยนะ โอ้โห ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวนะคะ เดินทางไปไหนก็อุ่นใจได้เลยค่ะ BMW X หก ขับสนุกรถสวยด้วยนะคะ และที่สำคัญรถมีน้อยด้วย ตอนนี้ในสต็อกมีคันเดียวนะ ถ้าสนใจก็ต้องรีบจองเลยค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารของ BMW X หก แน่นอนดีไซน์ของเขาสวยสปอร์ตมากเลยนะคะ ชอบมาก ๆ เลยคุณผู้ชมดูสิคะ แผงคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ คันนี้เนี่ยมีตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะคะ ในส่วนของเบาะเบาะเนี่ยโอ้โห นั่งสบายเลยคุณผู้ชมเป็นเบาะดีไซน์สปอร์ตค่ะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะหุ้มหนัง Vernasca นะคะ แล้วก็เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้สามารถปรับ lumbar support ได้ ฝั่งผู้ขับขี่มี memory ให้ สอง ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่นะคะ คันนี้ได้พวงมาลัยหุ้มหนัง M Sport เลยนะคะ มี Paddle Shift มาให้ฝั่งขวาควบคุม Entertainment ฝั่งซ้ายมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control with Stop and Go ด้วยค่ะ ด้านหน้านะคะจะมี Head Up Display มาให้นะคะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าคลื่นวิทยุต่างๆนะคะ สะดวกเลย คันนี้จอเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ แสดงข้อมูลเป็นภาษาไทยนะคะ อย่างที่เห็นไมล์เนี่ยวิ่งมาแค่ประมาณ สามหมื่น โลเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ด้วยนะคะ เลือกโหมดไหน ตัวหน้าจอเรือนไมล์ก็จะเปลี่ยนธีมตามสีโหมดของเรานะคะ แล้วก็จอ iDrive นี่ขนาดใหญ่เลยนะคะ สิบจุดสองห้า นิ้ว ซึ่งครบมากเลยคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับ Apple CarPlay Android Auto แอป My BMW ค่ะ แล้วก็สามารถดู Navigation ได้นะคะ แสดงแผนที่แบบ Real Time search หาจุดหมายได้เลย แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Entertainment ไม่ว่าจะเป็นฟังวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธและเชื่อมต่อแอปพลิเคชันฟังเพลงที่คุณชื่นชอบค่ะ ซึ่งคันนี้ก็ฟังเพลงเพราะด้วยเป็นชุดเครื่องเสียงลำโพงรอบทิศทาง Harman Kardon นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะก็รองรับคำสั่งงานนะคะ ด้วยการควบคุมผ่านปุ่ม iDrive นะคะ ที่เป็นแบบคริสตัลสวยงามเลยนะคะ แล้วก็รองรับคำสั่งงานด้วยมือคำสั่งงานด้วยเสียงค่ะ
But I can't play this game.
และในเรื่องความปลอดภัยก็มีมาให้นะคะ คันนี้มี Driving Assistant มาให้ด้วยนะคะ มีระบบแจ้งเตือนต่างๆ ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยสำหรับแอร์คันนี้เป็นแบบ โฟร์ Zone เลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็น Dual Zone ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะ และช่องสำหรับใส่ของด้านหน้าตรงนี้นะคะ เปิดออกมาเนี่ยจะมีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ สอง ช่องนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเซตนะคะ รักษาอุณหภูมิแก้วน้ำของคุณนะคะ ให้คงสถานะความเย็นแล้วก็รักษาอุณหภูมิความร้อนนะคะ ทำให้แก้วอุ่นตลอดเดินทางได้กับเครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณ นอกจากนี้นะคะก็มาพร้อมกับช่องสำหรับวางโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wireless Charge ด้วยนะคะ และก็มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่งช่องนะคะสำหรับเกียร์คันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคุณผู้ชมเกียร์สวยมากๆนะคะ เป็นแบบคริสตัลแล้วด้านในเนี่ยฝังสัญลักษณ์ตัว X เข้าไปด้วยนะคะ คือรู้เลยว่านี่คือรุ่น BMW X Series นั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine นะคะ ที่เป็นปุ่มคริสตัลด้วยเช่นเดียวกัน คือบริเวณตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะตกแต่งคริสตัลทั้งหมดนะคะ คือสปอร์ตแล้วก็ยังหรูด้วยอะค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เขาก็มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ ที่คุณสามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive ค่ะ Eco Pro Comfort และ Sport ค่ะ ในส่วนของ Parking Assistance คันนี้มีมาให้แน่นอนค่ะ มาพร้อมระบบช่วยขับถอยหลังนะคะ แล้วก็มุมกล้องแบบ Surround View นะคะ มองภาพได้รอบคันเลย สามารถที่จะนำรถเข้าช่องจอดก็ได้สะดวกเลยนะคะ ถึงรถจะมีขนาดใหญ่นะคะคุณผู้ชม แต่ก็สามารถที่จะมองภาพได้รอบคันแบบนี้นะคะ ขับไปไหนก็ขับง่ายค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ด้วยความที่รุ่นนี้เนี่ยเขามีความสูงนะคะ เฉพาะตัวเลยสำหรับ BMW X หก เนี่ยก็จะมีปุ่มนะคะสำหรับปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ สามารถเลือกระดับได้เลยเพื่อที่จะได้ขึ้นลงหรือว่าวางของท้ายรถอย่างนี้นะคะ ได้สะดวกมากขึ้นค่ะ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของ X หก แน่นอนค่ะ ด้านบนนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉิน เอส โอ เอส ตรงนี้นะคะ ที่จะสามารถทำให้คุณขับขี่ปลอดภัย และหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของ BMW ได้ทันทีนะคะ และไฮไลท์ที่บอกค่ะ ด้านบนหลังคากระจก Panorama Glass Roof Sky Lounge นะคะ ขนาดใหญ่เลยนี่จะมีจุดด้านบนนะที่เป็นเม็ดไข่ปลานะคะ เหมือนกับชมดาวอยู่บนท้องฟ้านะ เปิดกระจกแบบนี้ก็ชมวิวกับครอบครัวได้เลยค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ คุณผู้ชมดูเบาะค่ะ เรียบเนียบ เหมือนไม่มีการใช้งานมาก่อนเลยคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการหารถสำหรับครอบครัวนี่บอกเลยนะคะ คันนี้คุ้มมากเหมือนคุณได้รถใหม่เลย แล้วก็รองรับคาร์ซีทด้วย ในเรื่องของดีไซน์เขาจะเห็นได้เลยนะคะนี่ ตัว belt ของเขาค่ะ ดีไซน์แบบ M Sport นะคะทำให้ด้านหลังเนี่ยก็มีความเท่ด้วยนะ แล้วก็นั่งสบายถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรถที่ดีไซน์แบบคูเป้นะคะ ดีไซน์ลาดลงต่ำนะ แต่ว่าก็ไม่อึดอัดนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะมองกระจกชมวิวด้านนอกได้ แล้วก็ดูพอเปิดหลังคาแบบนี้ก็โปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ภายในห้องโดยสาร แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ ซ้ายขวาเลยสำหรับ X หก คันนี้นะคะ เดินทางไกลสะดวกสบายนะคะ ไม่ร้อนด้วย และมีแอร์มาให้ด้วยนะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ แยกซ้ายขวาและสามารถเลือกปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ จะไม่ต้องเป็นอุณหภูมิเดียวกับห้องผู้โดยสารด้านหน้านะ หากคุณรู้สึกร้อนหรือหนาว คุณก็ปรับด้านหลังเองได้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี รองรับ Type C มาให้อีกนะคะ ที่บริเวณเบาะด้านหน้านะคะ มีทั้งสองข้างเลย ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือด้านหลังได้ด้วย โอ้โห คุณผู้ชมอยากแนะนำจริงๆค่ะ เดินทางกับครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ไปกับ BMW X หก คันนี้นะคะ แฮปปี้แน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมได้รับชมรีวิว BMW X หก xDrive สี่สิบ i M Sport คันนี้ถูกใจไหมคะ รถดีไซน์สวยปีใหม่ไมล์น้อย ออปชั่นมาแบบครบๆเลย ที่สำคัญมีคันเดียวด้วยตอนนี้ในสต็อก ถ้าอยากได้ค่ะไม่ต้องคิดนานแล้วนะคะ รีบทักไลน์มาจองได้เลย ราคาดีมากๆด้วยไม่ถึง สี่ ล้านนะคะ เพราะว่าคันนี้ยูโรป้าลดให้เลย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เหลือเพียง สามล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจก็รีบทักไลน์มาจองหรือมาได้เลยค่ะ ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน รถจอดโชว์สวยๆบนโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าอยากดู BMW รุ่นอื่นๆนะคะ ฝากติดตามรีวิวกันด้วยค่ะ ช่องทางต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Facebook และ TikTok ค่ะ วันนี้ อา ไอ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ